พระเยซูทรงชี้แจง ทำไมพระเจ้าถึงยอมให้มีความทุกข์ ขาดความเข้าใจและอันตรายจากความขมขื่นและความดื้อรั้น หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคล พระเยซูทรงเริ่ม ความกตัญญูเปิดประตูรับพรที่ยิ่งใหญ่กว่า พระพรยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยความกตัญญูมาพร้อมกับพลัง พลังที่จะคลายและปลดปล่อยพันธนาการทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อวิญญาณขมขื่นมาขวางทางก็มีพันธนาการ แต่กำจัดวิญญาณอันขมขื่นออกไป และการรักษาก็สามารถเกิดขึ้นได้ แคล มีผู้คนมากมายที่มีจิตใจขมขื่นในแบบของฉัน ที่สามารถทำงานในชีวิตของพวกเขาได้ สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของจิตวิญญาณที่พวกเขาไม่เข้าใจ ดังนั้นพวกเขาจึงตำหนิฉัน และกลายเป็นคนขมขื่น เป็นความจริงที่ว่าในที่สุด ฉันก็สามารถป้องกันสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่ก็จริงเช่นกันที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยเหตุผล เหตุผลที่จิตใจของมนุษย์ไม่อาจหยั่งรู้ได้ ตัวอย่างเช่น มีวิญญาณเหล่านั้นที่หากพวกเขาประสบความสำเร็จในโชคชะตาที่ตั้งใจไว้ จะต้องจบชีวิตลงสู่นรก แต่เพราะฉันอนุญาตให้มีการแทรกแซง มันจึงเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเขาไปโดยสิ้นเชิง พวกเขามองไม่เห็นมัน และพวกเขาก็ขมขื่นมากขึ้น แต่ความขมขื่นนั้นจะไม่พาพวกเขาลงนรกเช่นกันหรอ ทำได้ ถ้าไม่มีใครเข้าไปแทรกแซง แต่ฉันขับเคลื่อนสวรรค์และโลกอย่างแท้จริงเพื่อนำใครสักคนมาข้ามเส้นทางของพวกเขา ซึ่งเปลี่ยนทัศนคติทั้งหมดของพวกเขา หลายครั้งในช่วงบั้นปลายของชีวิต เมื่อมันเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขา ไม่ใช่ว่าฉันไม่ลองก่อนหน้านี้ แต่บางคนก็แข็งกระด้าง และดื้อรั้นจนต้องเผชิญหน้ากับความตาย จึงจะตระหนักถึงความผิดพลาดของพวกเขา โอ้ ที่รักของฉัน มีเรื่องเลวร้ายกว่านั้นมากมายหลายต่อหลายครั้งที่กำลังมุ่งหน้ามาทางคุณ และฉันก็ยืนหยัดต่อปีศาจในนามของคุณ คุณไม่ได้เดินกับฉัน คุณไม่รู้จักฉันหรือแม้แต่สนใจที่จะรู้จักฉัน แต่ฉันก็ปกป้องคุณอยู่ดี คุณเห็นไหมว่า เมื่อคุณดำเนินชีวิตตามกฎเกณฑ์ของเรา รักฉันและรับใช้ฉัน คุณจะอยู่ในขอบเขตแห่งความปลอดภัย แต่เมื่อเจ้าพังรั้วและออกไปในถิ่นทุรกันดาร เจ้าก็มัดมือของเรา อย่างไรก็ตาม ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยอมจำนนและอยู่เหนือบรรทัดฐานของฉันที่จะปกป้องคุณ เพราะฉันรักคุณ และฉันรู้ว่าคุณไม่เข้าใจว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ฉันเข้าหาคุณปีแล้วปีเล่า เพื่อหันเหคุณจากเส้นทางที่เห็นแก่ตัวและตาบอดของคุณ และคุณเพิกเฉยต่อฉันปีแล้วปีเล่า โดยกระโดดโลดเต้นไปตามเส้นทางแห่งจินตนาการของคุณเอง แล้วคุณก็จะถึงจุดจบของชีวิต และเริ่มคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ มองย้อนกลับไปที่ความผิดพลาด และสงสัยว่าเมื่อความตายมาถึงจุดสิ้นสุดของคุณในที่สุด ถึงอย่างนั้น คุณพยายามหาเหตุผลจากสิ่งที่คนอื่นเตือนคุณ คุณเลือกศาสนาอื่น และบอกว่านั่นคือทางของคุณ แต่ในค่ำคืนอันเงียบสงบ มีภูตผีเกิดขึ้นและเยาะเย้ยคุณด้วยความจริง และคุณก็เริ่มสงสัย โอ้ ฉันพยายามอย่างหนักที่จะเปลี่ยนนิสัยของคุณ เพราะฉันรู้ว่ามันพาคุณไปไหน และฉันจะไม่มีวันได้เจอคุณอีก ฉันจะเสียใจแทนคุณ ฉันจะได้ยินเสียงกรีดร้องของคุณจากนรก แต่ฉันไม่สามารถทำอะไรให้คุณตัดสินใจได้ แม้ว่าฉันจะทำทุกอย่างเพื่อหันใจของคุณกลับมาหาฉันก็ตาม และสำหรับคุณที่รู้จักเรา ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องสำรวจจิตใจของคุณ และค้นหาร่องรอยของความขมขื่นที่ซ่อนอยู่ หรือแม้แต่บ่อแห่งความขมขื่นที่ซ่อนอยู่ในถ้ำในใจของคุณ มีบางอย่างที่คุณไม่สามารถยกโทษให้ฉันได้ไหม มีอะไรที่คุณบอกว่าคุณยกโทษให้ฉันแล้ว แต่คุณยังคงรู้สึกขุ่นเคืองในใจที่ฉันปฏิบัติต่อคุณอย่างไม่ยุติธรรม พระเจ้า ฉันกำลังต่อสู้กับปัญหาบางอย่าง ครอบครัวที่ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งหนึ่ง ที่รักของฉัน ฉันรู้ดีและเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่พ่อแม่ของเธอตัดสินใจอย่างโง่เขลาเช่นนี้ ฉันไม่สามารถโน้มน้าวพวกเขาได้อย่างแน่นอน และในที่สุด ฉันก็รู้ว่าพวกเขาจะเลือกทางใด และฉันขอโทษคุณที่ส่งคุณเข้าสู่ครอบครัวเช่นนี้ แต่ฉันขอพูดได้ไหมว่า เมื่อคุณมาถึงที่นี่ คุณจะขอบคุณฉันสำหรับสิ่งนี้ ข้าแต่พระเจ้า ในใจที่ถูกต้องของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งนี้แม้ในเวลานี้ ใช่ แม้ว่าตอนนี้ฉันเห็นสิ่งที่คุณมอบให้ฉันผ่านทางพ่อแม่ และมันก็ไม่ได้แย่ไปเสียหมด ท้ายที่สุดแล้วพระองค์ทรงเอาชนะข้าพระองค์ในการแสวงหา และช่วยข้าพระองค์ แล้วฉันจะบ่นเรื่องอะไรล่ะ ฉันอาจจะตกนรกตามวิถีชีวิตของฉันก็ได้ ที่รักของฉัน ทุกสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง แต่ลองดูซิว่าคุณได้ปีนขึ้นไปบนบันไดแห่งพระคุณ จากหลุมลึกที่กำเนิดคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว ดูซิว่าพระองค์ทรงจับมือของเรา และลุกขึ้นสู่อาณาจักรแห่งความรุ่งโรจน์ร่วมกับเราอย่างไร ย่อมเป็นความยินดีอย่างยิ่ง มันค่อนข้างน่าทึ่ง และฉันต้องบอกว่าฉันรู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขในสิ่งที่พระองค์ทรงเลือกให้ฉัน โอ้ และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ฉันไม่ได้พูดจากความรุ่งโรจน์สู่ความรุ่งโรจน์โดยไม่มีเหตุผล โอ้ ลูกๆของฉัน หากคุณสามารถเห็นจากมุมมองของฉัน ถึงสิ่งที่คุณได้รับชัยชนะในอาณาจักรแห่งความมืด หากเพียงแต่คุณได้เห็นอุปสรรคอำนาจ อำนาจการปกครอง และศัตรูที่น่าอัศจรรย์ที่คุณมีชัยเหนือ คุณจะรู้สึกซาบซึ้งมีความสุข และพึงพอใจอย่างมาก แต่จนกว่าคุณจะอยู่กับฉัน คุณจะได้เห็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่คุณได้รับจากมุมมองของฉัน ถึงกระนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในชั่วโมงนี้ก็คือ คุณจะต้องตรวจดูรอยแยกเล็กๆน้อยๆของหัวใจ และค้นพบตัวเองค้นหาว่ายังมีความขมขื่นต่อสิ่งที่ฉันอนุญาตหรือไม่ คุณสามารถเชื่อใจฉันในเรื่องนั้นได้ไหม คุณเชื่อไหมว่า สิ่งที่ฉันยอมให้ในชีวิตของคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ตอนนี้คุณรู้จักฉันแล้ว คุณก็รู้ธรรมชาติของฉันแล้ว ความรักของฉันที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่การถูกประหารชีวิตอย่างโหดร้ายเพื่อคุณ ตอนนี้คุณก็รู้แล้ว คุณจะวางใจฉัน และขอบคุณฉันสำหรับชีวิตของคุณ ทั้งดีและร้ายทั้งหมดได้ไหม โอ้ คืนนี้ข้าพเจ้าจะกล่าวพระคุณนี้ ขณะที่เราพูดคุยกัน ใช่แล้ว เรากำลังแสดงปัญญาไม่ใช่ของโลกนี้ แต่เป็นปัญญาจากสวรรค์ชั้นสูงสุด สติปัญญาและพระคุณของฉันที่จะขอบคุณฉัน สำหรับสิ่งที่ฉันอนุญาตและสิ่งที่ฉันไม่อนุญาต สำหรับสิ่งที่ฉันให้และสิ่งที่ฉันระงับไว้ สำหรับสิ่งที่ฉันรับและไม่เคยเปลี่ยนทั้งหมด ทั้งดีและไม่ดี คุณจะเห็นการทำหน้าที่บรรลุผลดีอันยิ่งใหญ่ และในบางกรณีก็ยกระดับสนามแข่งขัน และยกเลิกหนี้เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องถูกส่งลงนรก จากการตัดสินใจของคุณเอง ฉันเคยพูดเรื่องนี้กับแคลมาก่อน ดวงวิญญาณจำนวนมากที่เกิดมาในความสกปรก และตายก่อนเวลาอันควร ได้ตัดสินใจมายังโลกและทนทุกข์ด้วยวิธีนี้ เพราะพวกเขาปรารถนาที่จะได้รับการไถ่จากมวลมนุษยชาติ ในเวลานี้คุณไม่เข้าใจความหมายของการอยู่ในหมู่ผู้ได้รับการไถ่ในสวรรค์พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นนักสื่อสารที่สามารถช่วยให้เราเข้าใจได้ว่า ทำไมในโลกนี้ดวงวิญญาณจึงยอมให้ตัวเองมาเกิดในร่างหนึ่ง ซึ่งถูกกำหนดให้ตายด้วยโรคเอดส์ ถูกกำหนดให้ถูกข่มขืนและฆ่า ข้าแต่พระเจ้า โปรดบอกเราในแบบที่เราเข้าใจได้ คุณขออะไรมากมายนะแคล ฉันจะพยายาม คุณจะไม่อธิบายเรื่องนี้ให้ตัวเองฟังด้วยความคิดเชิงตรรกะของคุณ อย่างที่ฉันได้บอกคุณไปแล้ว สติปัญญาและความภาคภูมิใจของคุณ ขัดขวางทางที่รักของฉัน ตกลง ขอโทษ ฉันได้ยินและเห็นว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ถ้าฉันไม่เข้าใจ ฉันก็จะลบหัวข้อนี้ทิ้งไป น่าเสียดายนะ และความไว้วางใจของคุณ มันพาไปไหนล่ะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าเชื่อ โปรดช่วยความไม่เชื่อของข้าด้วย โอ้แคลที่รัก ไม่มีอะไรอยู่เหนือฉันอีกแล้ว แต่หลายสิ่งอยู่นอกเหนือเธอ เพราะเธอมองไม่เห็นอย่างที่ฉันเห็น คุณยังคงมองผ่านกระจกอย่างมืดมน พระเจ้า คุณกำลังบอกว่าคุณจะไม่บอกเราอีกต่อไปใช่ไหม ฉันควรจะตีคุณที่คิดแบบนั้น โอ้ ได้โปรด อย่า คุณมักจะพาฉันไปยังที่ที่ฉันอยู่ ในแท่งช็อกโกแลต ได้โปรดอย่าบอกพวกเขาว่าฉันแย่แค่ไหน เอาล่ะ ลองนึกภาพแมลงตัวเล็กๆ แมลงเต่าทองคลานไปตามพื้นอย่างช้าๆที่นี่ ลองจินตนาการถึงนกที่เข้ามา และตามจับแมลงตัวเล็กๆตัวนั้น จนถึงตอนนี้ฉันมีแมลงเต่าทองและอีกาแล้ว เอาล่ะ ลองจินตนาการถึงมุมมองของแมลงเต่าทอง แล้วลองจินตนาการถึงมุมมองของอีกา ไม่มีการเปรียบเทียบ ถูกต้องแล้ว ไม่มีการเปรียบเทียบจนกว่านกจะหยิบแมลงเต่าทองขึ้นมา แล้วบินไปกับมัน แล้วแมลงเต่าทองก็มองเห็นได้เหมือนที่อีกาเห็น ตกลง มันเป็นอาณาจักรแห่งความตระหนักรู้ ระหว่างคนทั้งสอง ฉันกำลังคิดว่า มาเลย คุณถามและตอนนี้คุณไม่ต้องการที่จะเห็นคำตอบ พระเจ้า พระองค์ทรงทราบดีว่าฉันเป็นอย่างไร น่าเสียดาย โทมัส ฉันทำอย่างนั้น ตกลง นั่นเป็นวิธีรักษาเจ้าสาวที่อ่อนแอของคุณหรือเปล่า นั่นคือการปฏิบัติต่อพระเยซู ผู้เป็นที่รักของท่าน ผู้ทรงสั่งสอนท่านอย่างต่อเนื่องใช่หรือไม่ ไม่ ฉันขอโทษ เอาล่ะ บอกคำตอบให้พวกเขาฟังแคล เต่าทองสัมผัสความรักของคุณ ในขณะที่มันคลานไปตามพื้นดิน ผ่านเม็ดทรายเล็กๆน้อยๆ ด้วยวิธีที่จำกัดมาก แต่เมื่อถูกปากอีกาหยิบขึ้นมา เธอก็มองเห็นทุกสิ่งที่เห็นทันที ถูกต้อง เมื่อวิญญาณอยู่ในสวรรค์ พวกเขาจะไม่ประสบกับความเลวร้ายของโลกและบาป ดังนั้น พวกเขาจึงไม่สามารถชื่นชมสิ่งที่พวกเขามีได้ แต่เมื่อพวกเขาตกอยู่ใต้ความมืดมนของมนุษย์บาป และถูกยกขึ้นและออกจากมัน ความตระหนักรู้ของพวกเขา ว่าพวกเขาได้รับความรักจากเราอย่างไร ก็ขยายออกไปเกินขอบเขตทั้งหมดทันที และพวกเขาก็ประสบกับความสุขอันแสนพิเศษของการเป็นของเรา และความรักของฉันสำหรับพวกเขา ตกลง นั่นคือความพยายามของฉัน คุณคิดอย่างไร งงไหม เราบอกอะไรท่านบ้าง ฉันไม่ได้บอกคุณหรือว่าคุณจะไม่สามารถเข้าใจจนกว่าคุณจะมาที่นี่ไม่ พระเจ้า นั่นน่าทึ่งมาก เมื่อคุณพูดกับฉัน ฉันมักจะหยิบยกความคิดของคุณ และเรียบเรียงเป็นคำพูดแต่ตัวอย่างนี้ ฉันรู้สึกทึ่งกับภาพทุกภาพมาก ฉันไม่เข้าใจมันจนกว่าจะถึงจุดสิ้นสุด เหมือนกับการถอยกลับไปในอ้อมแขนของคุณ ที่ฉันมองไม่เห็น ฉันแค่ต้องเชื่อใจใช่ ฉันต้องพูดกับคุณแบบนี้บางครั้ง เพราะแนวความคิดและสถานที่ที่ฉันจะไปนั้น อยู่นอกเหนือความเป็นจริงของคุณโดยสิ้นเชิง เช่นเดียวกับเหตุการณ์เหล่านั้น ฉันเตือนว่า คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ทรมาน สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดใช่ นั่นเป็นเรื่องยากสำหรับฉัน แต่คุณทำได้ พระองค์ท่านน่าทึ่งมาก ฉันรู้ เพราะฉะนั้นคืนนี้เราได้อวยพรท่านแล้ว โดยประทานปัญญาอันมิใช่ของโลกนี้ อันเป็นปัญญาจากเบื้องบน สติปัญญาและพระคุณของฉัน ที่จะขอบคุณฉันสำหรับสิ่งที่ฉันอนุญาต และสิ่งที่ฉันไม่อนุญาต สำหรับสิ่งที่ฉันให้ และสิ่งที่ฉันระงับไว้ สำหรับสิ่งที่ฉันรับ และไม่เคยเปลี่ยนแปลงทุกอย่างดีและไม่ดี คุณจะเห็นว่ามันมีจุดประสงค์ ดังนั้น โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาที่ได้รับข้อตกลงที่ดิบที่สุดจะได้สัมผัสกับความรักของคุณที่ลึกซึ้งที่สุด ใช่แล้วที่รัก ตอนนี้คุณเห็นแล้ว ผู้ที่ได้รับการอภัยมากจะรักมาก และจะเห็นความยิ่งใหญ่แห่งความรักของฉัน ยิ่งความรู้เรื่องความมืดมากเท่าไหร่ ความซาบซึ้งในความสว่างก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ฉันขออวยพรให้ทุกคนอีกครั้งตอนนี้ ใช้เวลาของคุณกับสิ่งนี้ มันค่อนข้างลึกซึ้งและท้าทายที่จะเข้าใจ แต่คืนนี้ฉันได้ให้พระคุณที่จะเข้าใจเมื่อคุณฟัง ยิ่งคุณประสบความโศกเศร้าและความขมขื่นในชีวิตนี้ บนโลกนี้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกขอบคุณในสวรรค์มากขึ้นเท่านั้น และคุณก็จะยิ่งได้รับความสุขและความสุขตลอดไปมากขึ้นเท่านั้น